ไอ้นี่มันชื่อจ่อย มันหน้าอย่างกับมาเฟียแต่มันอยู่ในโหมดน่ารัก ผมจะเล่าเรื่องของมันให้ฟัง เรื่องทั้งหมดมันเริ่มในวันที่พ่อมันแค่อยากกินไก่แต่บังเอิญไปจับไก่ที่แม่งไม่ธรรมดา พ่อมันเดินไปหลังบ้านเพื่อไปเล้าไก่แล้วมันก็ไปเจอไก่ตัวหนึ่งแล้วก็จับมาซะ มันไม่ใช่ไก่ธรรมดาตาแดงลายขนเหมือนโล แต่พ่อจ่อยบอกว่าตัวนี้อวบดีกูอยากกิน แล้วก็ย่างตูดก่อนเลยพลังซุปเปอร์ฮีโร่ถูกส่งต่อผ่านตูดไก่ย่าง ไอ้จ่อยมันชอบกินตูดไก่ย่างกัดคำเดียวจักรวาลสั่นเลย ตัวไอ้จ่อยมีแสงวาบ ไอ้จ่อยมันตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่างกายที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วพลังชิคเก้นแมนของมันก็ตื่นขึ้น มันกระโดดลงจากเตียงพื้นร้าวกันเลยทีเดียวเชียวพลังมันเยอะจัด พลังบ้าบออะไรจากตูดไก่ พลังมันล้นตัวมันจึงวิ่งออกมาเตะต้นกล้วยหน้าบ้านตูมมันนึกคึกอะไรไม่รู้มันกระพือปีกบินเหมือนไก่แล้วมันก็บินได้จริง ๆทำแม่มันหมวกปลิวกระจาย เอ็งโตแล้วเอ็งก็ออกไปหางานทำในกรุงเทพเถอะพลังนี้เอ็งต้องอย่าบอกใครนะไอ้จ่อย พอเข้ากรุงเทพมันไปนั่งใต้ทางด่วน ดูเพจทำความดีชนะทุกสิ่งของไอ้บอย มันมองไอ้บอยเป็นไอดอลเลย ไอ้บอยมันก็เชิญชวนคนมาทำบุญบริจาคเงินให้กับมันมาทำบุญใหญ่กับมัน ด้วยความชื่นชอบในตัวไอ้บอยไอ้จ่อยก็ไม่ลืมที่จะสมัครสมาชิกเข้ากลุ่มไอ้บอยด้วยราคา 199 บาท กลุ่มทำความดีชนะทุกสิ่งมียอดติดตามถึง 100,000 คนและไอ้จ่อยคือหนึ่งในนั้น และไอ้จ่อยมันก็เห็นคลิปบริจาคอาหารหมาแมว 4,000 กิโล ไอ้จ่อยไม่อยากแค่ดูเขาแบกของไปดูของจริงเพื่อพิสูจน์ว่าความดีมันจับต้องได้ไหมไอ้จ่อยไปที่ศูนย์พักพิงสัตว์ด้วยความรักความเอ็นดูหมาแมวของมัน แต่สิ่งที่ไอ้จ่อยเห็นหมาผอมจนแทบไม่มีแรงหาวแมวแทบไม่มีแรงเดิน มันรีบตรงไปหาผู้ดูแลศูนย์พักพิงลุงบอกได้มาแค่นี้แหละลูกอีก 4,000 โลเขาบอกจะตามมา 7 วันแล้วยังไม่ได้เลย จ่อยไม่อยากเชื่อแต่กลิ่นมันเริ่มแปลกและไม่ใช่กลิ่นตูดไก่แน่นอน ไอ้จ่อยเริ่มสืบเปิดโพสต์เก่าไล่เช็คทีละโครงการภาพสวยทุกโพสต์แต่ไร้หลักฐานส่งมอบ สมาชิกบางคนถามถึงเงินแต่โพสต์หายเกลี้ยงความดีที่ห้ามถามมันดีจริงเหรอ ไอ้จ่อยไม่ฟันธงว่าไอ้บอยผิดแต่เขารู้ว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลและชิคเก้นแมนจะหาคำตอบให้ได้ และนี่คือชุดของชิคเก้นแมน ไอ้บอยมันหาเงินทางนี้เพื่อที่จะสร้างแก๊งอาชญากรรมระดับโลก ติดตามตอนต่อไปว่าไอ้จ่อยหรือชิคเก้นแมนจะเปิดโปงความชั่วของไอ้บอยได้หรือไม่ ยังไงผมขอสติ๊กเกอร์คนละหนึ่งดวงใต้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ